แพทริเซียพาลูกสาวเที่ยวอังกฤษครั้งแรกน้องเอลิเซียยิ้มร่าเริง แพทริเซีย กู๊ดนางแบบและนักแสดงชื่อดังได้พาลูกสาวตัวน้อยน้องเอลิเซียไปเที่ยวประเทศอังกฤษครั้งแรก โดยเธอได้โพสต์ภาพและคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องเอลิเซียผ่านทางอินสตาแกรม ความสัมพันธ์อันอบอุ่นของครอบครัว ภาพและคลิปที่แพทริเซียโพสต์เผยให้เห็นความสัมพันธ์อันอบอุ่นของครอบครัว โดยเฉพาะความน่ารักของน้องเอลิเซียที่ยิ้มร่าเริงตลอดเวลาน้องเอลิเซียดูมีความสุขกับการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก พ่อแม่พาไปเดินเล่นทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเมืองและนอกเมืองน้องเอลิเซียดูเป็นเด็กเลี้ยงง่ายใครเห็นก็ต้องหลงรัก มุมมองของชาวเน็ต จากภาพและคลิปที่แพทริเซียโพสต์ชาวเน็ตต่างพากัน ชื่นชมความน่ารักของน้องเอลิเซีย และความอบอุ่นของครอบครัวนอกจากนี้ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าแพทริเซียอาจจะพาลูกสาวไปเที่ยวอังกฤษ เพื่อไปเจอครอบครัวญาติพี่น้องที่อังกฤษแต่บางคนก็มองว่านี่เป็นเพียงการไปเที่ยวพักผ่อนธรรมดา ความสุขของเด็ก การพาเด็กไปเที่ยวต่างประเทศเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับเด็กๆ จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ได้เห็นสิ่งใหม่ๆ และได้ใช้เวลากับครอบครัวน้องเอลิเซียดูมีความสุขกับการเที่ยวอังกฤษครั้งแรก และนี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กหญิงตัวน้อย สรุป ทริปเที่ยวอังกฤษครั้งแรกของน้องเอลิเซียถือเป็นโมเมนต์แห่งความสุขของครอบครัวแพทริเซีย โดยเฉพาะน้องเอลิเซียที่ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และได้ใช้เวลากับครอบครัวภาพและคลิปที่แพทริเซียโพสต์ เผยให้เห็นถึงความอบอุ่นของครอบครัวและความน่ารักของน้องเอลิเซีย